ครับ ครับวันนี้ก็น้องใบเตยอาสยามนะครับก็จะมาแจ้งความกรณีที่มีเพจ Facebook นะครับเพจด้วยนะครับและ Facebook ด้วยเนี่ยปลอมนะครับเพื่อให้คนเข้าไปเล่นการพนันซึ่งนโยบายของทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงดีอีหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยขณะนี้เข้มงวดมากในการกวาดล้างเว็บพนัน แล้วก็มีบางส่วนนะครับก็จะเข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องนอกจากการพนันแล้วพรบคอมแล้วและยังเกี่ยวกับมีภาพที่ไม่เหมาะสมดึงคนเข้าไปเล่นการพนันนะครับเกี่ยวกับภาพภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นแล้วนะครับจากการตรวจสอบแล้วนะครับเพจที่เปิดเนี่ยนะครับที่เปิดมานะครับ เขาเพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่ตู้ยี่สิบเอ็ดนะ
ยี่สิบเอ็ดเมษายน
ยี่สิบเอ็ดนี้เพื่อเปิดมาเฉพาะการนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งของใบเตยอาสยามเนี่ยเพจจริงของใบเตยเนี่ยครับก็มีคนติดตามก็เจ็ดแสนกว่าคนนะครับแต่เพจปลอมก็ไม่น้อยหน้ามาห้าหมื่นบ้างแปดหมื่นบ้างนะครับและหลายเพจนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่ทางตำรวจไซเบอร์ก็จะดำเนินการสืบสวนนะครับว่านะครับเป็นอย่างไรเป็นใคร ไอ พี อยู่ไหนซึ่งเบื้องต้นขณะนี้สืบสวนโดยฝ่ายวิเคราะห์เนี่ยได้ดำเนินการทำงานตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอจะมีข้อมูลและต้องดำเนินการให้ได้โดยเฉพาะไอ้เพจไอ้พวกเว็บพนันต่างๆเนี่ยฮะ ที่ทำให้ประชาชนเราเนี่ยนะครับเสียหายตรงนี้ไปเยอะนะครับแล้วโดยเฉพาะมาแจ้งความโดนปลอมเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของเราเนี่ยคร่าวๆเนี่ยมีเยอะเลยนะครับไม่ใช่สองสามเพจเยอะเลยนะครับตอนนี้เช็คไม่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดเพจแล้วก็ไปปลอมชื่อว่าอะไรเนี่ยสแตนนิวอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่จริงคืออันนี้มันเป็นเว็บมันเป็นเว็บ นะพนันใช่ไหมฮะอ่าเป็นเพจเป็นเพจพนันเลยแล้วมาเปลี่ยนชื่อ
พนัน
ตรงนี้ทางฝ่ายวิเคราะห์เราดำเนินการนะครับบางส่วนไปแล้วนะครับงั้นจะเห็นนะครับจะมาลักษณะนี้ลงเลยนะครับนะครับนะครับอ่าดีใจน้ำตาตกเลยครับได้เกือบสิบล้านนะครับใบเตยเผยสมัครเล่นเว็บ พนันเนี่ยนะครับตอนนี้เราดำเนินการในทางการสืบแล้วแล้วก็เพจปลอมอันนี้คือเพจจริงของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเพจจริงคนตามเกือบเกือบล้านนะเจ็ดแปดแสนคนอันนี้คือเพจจริงของใบเตยนะครับส่วนเพจปลอมก็จะมีเยอะครับอันนี้ครับอันนี้ก็เป็นเพจ
จริง ค่ะ ค่ะ
นะเป็นเพจปลอมนะครับเรามีภาพที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็มีภาพไม่เหมาะสม
แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องนะครับไม่ใช่น้องไม่ใช่ไม่ใช่น้องนะครับไม่ใช่นี่ครับ
ไม่ใช่หนูนะคะ <laughs> คือเหมือนเขาเอาวิดีโอหรือภาพอย่างอื่นอะไรเงี้ยมาใส่ใส่ใส่แต่ว่าอันไหนที่เห็นว่าเป็นคลิปเราที่ engagement ดีๆมีภาพที่แบบค่อนข้างค่อนข้างแบบ สามารถดึงดูดคนมาลงเล่นได้อะไรเงี้ยก็เขาก็จะทำขึ้นตลอดเวลา
แต่ครั้นี้อยากให้ท่านได้ได้ดูในกรณีเพจเพจจริงเนี่ยครับของพวกเราเนี่ยผมอยากจะอย่างนี้ฮะ ก็แนะนำสำหรับผู้ที่มีชื่อเสียงดารานะครับหรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงคนติดตามมาเยอะเนี่ยอาจจะต้องติด Meta Verify ติ๊กถูกสีฟ้าไว้นิดนึงนะครับมันจะจำเป็นจะต้องเสียตังค์ให้ Facebook ก็ต้องจำเป็นแหละบางครั้งเขาจะตรวจสอบให้เราถ้าคนตามขนาดเกือบล้านคนอย่างเงี้ยผมว่าถ้าติดติ๊กฟ้า Meta Verify ก็จะดีครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ฝากเตือนประชาชนเอ่อตอนนี้อาชญากรรมที่มาจากทาง Facebook ค่อนข้างสูงนะครับมากนะครับงั้นการที่ประชาชนจะดูอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าให้ท่าน เอ๊ะบ่อยๆหน่อย แล้วอย่าเพิ่งเชื่อ การลงทุนเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ ที่มาสทหนึ่งและประชาชนที่ห้องรับแจ้งความเฉพาะวันนี้วันจันทร์เปิดทำการมาประชาชนเสียหายวันนี้วันเดียวเนี่ยสิบกว่าล้านนะครับวันนี้วันเดียวนะครับแค่ไม่ถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยมีประชาชนนั่งน้ำตาตกอยู่เนี่ยสิบกว่าล้านบาท สิบสี่ล้านถ้าจำไม่ผิดวันเดียวในช่วงเช้าวันจันทร์วันนี้ โดยเฉพาะโดยการหลอกลงทุน hybrid scam เยอะมากหลอกละเชื่อจ๊ะจ๋า เป็นอาจารย์เป็นเทรดหุ้น
ค่ะ
แต่ขณะนี้ทางรัฐบาลทางกระทรวงดีอีตำรวจกำลังเตรียมเฉลี่ยทรัพย์คืน งั้นท่านต้องติดตามปปง ให้ดีนะครับว่าถ้าเข้าข่ายเส้นทางการเงินถึงเขาเตรียมเฉลี่ยทรัพย์คืนเดี๋ยว
กันได้เลยนะคะเพราะจะได้บางทีเพจมันก็จะปลิวไปเองใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ก็ก็ต้องใช้พลังเยอะนิดนึง
คือในส่วนที่มาแจ้งความแล้วเนี่ยอาจจะมีส่วนเรื่องเดี๋ยวอาจจะมีการปิดกั้นนะครับหลังจากสืบสวนที่ท่านผู้การพูดไปแล้วเนี่ย
ปิดกั้น
ก็จะมีการปิดกั้น นะแต่แต่ก็คงเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่มาแจ้งให้ตำรวจนะครับแต่ว่าในส่วนที่ต้องเจอใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องอาศัย เฟซเอ่อ เอฟ ซี ของคุณใบเตยช่วยกัน
ค่ะ
report นะครับเพราะไม่นั้นมันจะ บนสื่อสังคมออนไลน์มันจะมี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 การ มีมีเขาเรียกว่ามีปลอม
ใช่ค่ะ
ปลอมแล้วก็ของคนร้ายเยอะมากครับก็อย่าไปหลงเชื่อเหมือนที่ท่านผู้การพูดไปแล้วครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงดีอีเนี่ยครับพอมีเกิดเพจปลอมเว็บปลอมต่างๆเนี่ยเรามีการรวบรวมรายงานทุกวันนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันไม่จะเป็นเพจปลอมอะไรต่างๆขณะนี้เสนอไปที่กระทรวงดีอีแล้วก็ Facebook แล้วปิดเพราะว่าพนันเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นในห่วงสามสิบวันผ่านมาเราเข้มงวดมากนะครับตอนนี้ครับแล้วก็ทุกสทนะครับรายงานให้ทางกองบัญชาการเพื่อเสนอให้กระทรวงดีอีเนี่ยทุกวันนะครับเยอะมากครับตอนนี้นะครับแล้วก็ปิดได้เยอะได้ได้ถือว่าผมว่าไปได้ขับเคลื่อนได้อย่างดีครับตอนนี้ในเรื่องการปิดเว็บพนันและเพจอย่างเงี้ยนะครับคนที่เราเข้มงวดกันแล้วก็ประสานกันอย่างใกล้ชิดก็ตามนโยบายของทางนายกรัฐมนตรีด้วยครับผม
อยากจะเพิ่มเติมไหมก็อาจจะแบบ
ครับ
ขอฝั่งนี้นะคะ
ขอฝั่งนี้ด้วยครับ
อ่าหนึ่งสองอีกรูปนะคะ
ไล่ไล่มาเลยครับ